สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่ลุงจะมาบอกหนึ่งปัญหาของคนที่ไม่กล้าทานเทมเป้นะคะ เป็นเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ ก็คือมีความเข้าใจว่าเนื่องจากว่าเทมเป้ทำมาจากถั่วนะคะ ซึ่งประสบการณ์เดิมเคยทานถั่วต้มนะคะ แล้วมีอาการผายลมตลอดเวลา หรือว่าบางทีบอกว่าทานแล้วจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะก็จะไม่กล้าที่จะทานเทมเป้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าเวลาทานเทมเป้ไปแล้วนะคะ เวลาออกไปเจอผู้คนอาจจะมีอาการผายลมตลอดเวลา หรือว่ามีอาการเลอท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ลุงก็จะมาแนะนำนะคะว่าเทมเป้เป็นถั่วต้มสุกคลุกกับเชื้อราตัวดี ซึ่งเมื่อมีการเจริญเติบโตเป็นเส้นใยสีขาวแบบนี้แล้วนะคะ ตัวเอนไซม์จากเชื้อรานะคะ จะเข้าไปย่อยโมเลกุลของถั่วนะคะ ก็คือเป็นโมเลกุลของโปรตีนที่มีขนาดใหญ่อะค่ะ ให้สั้นลง เวลาที่เราทานเทมเป้นะคะ ก็จะไม่เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เนื่องจากว่าเอนไซม์ของเชื้อราได้มีการย่อยถั่วให้เราแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือว่าปกติแล้วถั่วต้มจะมีสารไฟเตรตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แต่เนื่องจากตัวเอนไซม์ของเชื้อรานะคะ ได้เข้าไปย่อยโปรตีนตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ คนที่เป็นกรดไหลย้อนทานเทมเป้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อทานเทมเป้แล้วจะยิ่งมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อมากขึ้น หรือว่าผายลมตลอดเวลาสรุปนะคะ เทมเป้จะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจากการกินถั่วต้มนะคะ เนื่องจากว่าเอนไซม์ของเชื้อราตัวดีเนี่ยค่ะ เข้าไปย่อยโมเลกุลของโปรตีนของถั่วให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าจะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ ทานเทมเป้ได้อย่างสบายใจเลยค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่สนใจทานเทมเป้ให้พี่ลุงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย